สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลย มื้อนี้ช่องบ้านสวนลุงมนจะพามากินตั๊กแตนทอดค่ะ อันนี้เราอุดหนุนลูกค้านะคะ มาหนึ่งถุงแบบใหญ่ค่ะห้าซาวนะคะ เนี่ย เขาทอดมาใหม่ๆนะคะ ตั๊กแตน ตั๊กแตน ตั๊กแตนทอดนะพี่น้องดูเด้อจ้าเด้อ ว้าว น่ากินบ่คะ สุดยอดเลยค่ะ มากินน้ำกันจ้า เดี๋ยวเราจะเทให้ดูนะคะ เยอะขนาดไหน ชึบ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  แบบว่า ร้อน เยอะมาก ได้หนึ่งถาดเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะก็เป็น ทอด ทอดแบบใส่ ใส่ตะไคร้ด้วยนะ แบบทอดแบบใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ แล้วก็มี สมุนไพรคือตะไคร้นี่แหละใส่เนี่ย เห็นไหมคะตะไคร้ นี่คือตัวมันนะคะ ตั๊กแตน เยอะมาก เดี๋ยวมากินกันจ้า ว้าว เยอะมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเด็ดขานะคะ เด็ดขากิน ได้ยินเสียงกรอบนะ ฟิน เขาใส่ ปรุงรสมาแล้วนะ น่าจะเป็นโรยผงปรุงรสนะคะ น่าจะทอดแล้วโรยผงปรุงรส อร่อยค่ะ เราสั่งประจำเลย บางคนก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะ อืม เพราะว่าขาหลังมันจะมีหนาม <laughs> กรอบมาก อืม กินเพลินเลยนะคะ ถ่ายวิดีโอ อร่อยเด็ดค่ะ